ปรบมือให้แม่เป้ยเลยล่ะค่ะแต่งตัวธีมวันฮาโลวีน2รอบเพื่อน้องโปรดและน้องปาลินใกล้จะถึงฮาโลวีนแล้วล่ะค่ะช่วงนี้หลายๆโรงเรียนเริ่มมีกิจกรรมในโรงเรียนแต่งงานธีมวันฮาโลวีนที่โรงเรียนซึ่งเราดาราก็เป็นที่น่าจับตามองมากๆเพราะความน่ารักของทายาทดาราทั้งหลายนั่นเองโดยเฉพาะครอบครัวของสาวเป้ยปานวาดค่ะล่าสุดนี้เมื่อช่วงเช้าแม่เป้ยก็เพิ่งจะใส่หน้ากากแคทวูแมนพาพี่โปรดลูกชายคนโตไปร่วมงานวันฮาโลวีนที่โรงเรียนหลังจากนั้นช่วงบ่ายแม่เป้ยก็เปลี่ยนอีกชุดเพื่อพาน้องสาวอย่างน้องปาลินไปงานฮาโลวีนด้วยเช่นเดียวกันเรียกได้ว่าวิ่งวุ่นทั้งวันเพื่อความสุขของลูกๆทั้งสองคนเลยจริงๆค่ะจนแม่เป้ยเองนั้นยังเขียนแคปชั่นเอาไว้ว่าไม่อยากคิดว่าถ้ามี3คนแต่ทางเราบอกได้เลยว่าอยากให้มี3คนมากๆจะได้รอดูการวิ่งรอกเปลี่ยนชุดของแม่เป้ยเอาเป็นว่าจะน่ารักขนาดไหนลองมาชมภาพไปพร้อมๆกันเลยค่ะ